รุ่นคนทำงานผู้สูงอายุ คนพิการคนด้อยโอกาสต่างๆที่ท่านรัฐมนตรีได้แจ้งไว้แล้วว่าภารกิจแรกเร่งด่วนอันดับหนึ่งคือการจัดคณะทำงานร่วมกันทั้งเจ็ดคณะแล้วก็ให้เซตเป้าหมายให้ชัดเจนว่าหนึ่งปีจากนี้จะเห็นผลเป็นรูปธรรมอะไรสองปีเป็นอะไร เมื่อเรามีเป้าหมายชัดเจนแล้วเนี่ยคนทำงานจะได้ทุ่มเททรัพยากรความร่วมมือต่างๆให้บรรลุเป้าหมายเพราะฉะนั้นผมว่าคิดว่าภายในอาทิตย์หน้าเราก็จะเห็นเป้าหมายของแต่ละคณะทำงานชัดเจนว่า คนไร้บ้านจะทำอะไรเรื่องผู้สูงอายุเรื่องเด็กเรื่องสตรีควรจะมีเป้าหมายอะไรเพื่อจะได้ทำ first thing first ก่อนนะครับอันที่สองที่ต้องเร่งด่วนคือการทำฐานข้อมูลเพราะว่าถ้าเราไม่มีข้อมูลเนี่ยเราก็คงทำงานลำบากปัจจุบันผมว่าทางพมก็มีฐานข้อมูลกทมเองก็มีฐานข้อมูลเอาฐานข้อมูลมารวมกันให้เป็นระบบดิจิทัลเราจะรู้ว่าคนกลุ่มเปราะบางอยู่ที่ไหนผู้พิการคนไร้บ้านมีจำนวนเท่าไหร่คนขอทานสี่แยกนี้มีเท่าไหร่ซึ่งกทมเองเนี่ยมีพนักงานในทุกเขตมีประธานชุมชนของชุมชนซึ่งเราสามารถเอาข้อมูลต่างๆมาบูรณาการร่วมกับทางพมได้นะครับเรื่องที่สามคือเรื่องคนไร้บ้านซึ่งจริงแล้วคนไร้บ้านในกรุงเทพมีจำนวนลดน้อยลงแต่ว่าไป อยู่หนาแน่นบริเวณราชดำเนินอันนี้คงต้องเป็นการร่วมมือกันระหว่างพมกับกรุงเทพมหานครในการดูแล คนไร้บ้านบริเวณนี้จัดหาที่อยู่ที่เหมาะสมซึ่งเราต้องดูพื้นที่บริเวณแยกราชดำริอยู่นะครับแล้วก็จะมีกระบวนการซึ่งไม่ได้แก้แค่ปลายเหตุแต่แก้ถึงต้นเหตุในการสร้างคืนสิทธิ์คืนหาอาชีพเพื่อให้เขาอยู่ได้อย่าง สง่างามในสังคมนะแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินนะครับเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องดูแล เรื่องปัญหาเรื่องชุมชนบุกรุกเรื่องสร้างความมั่นคงที่อยู่อาศัยอันนี้คงจะเน้นที่คลองลาดพร้าวคลองเปรมก่อนซึ่งจริงแล้วเราทำงานร่วมมือกับปช มาโดยตลอดอันนี้น่าเป็นโครงการที่ต้องเร่งรัดให้เห็นผลและเป็นรูปธรรมต่อเนื่องไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ได้มีการประสานงานแต่ถ้าเกิดเราเซตเป้าหมายชัดเจนว่าปีนี้จะทำกี่หลังปีหน้ากี่หลังก็ได้ทำให้เรามีการดำเนินการที่ชัดเจนขึ้นนะครับเรื่องที่อยู่อาศัยก็คงดูเรื่องที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะเป็น low income housing ทางพมเองมีโครงการร่วมกับสสเรื่องคนละครึ่งที่ช่วยออกค่าเช่าบ้านให้กับผู้ยากไร้ เราจะมีโครงการที่ทำ database ของบ้านเช่าราคาถูกขณะเดียวกันก็อาจจะดูแลผู้ทำงานด้วยเพราะว่าจริงแล้วปัญหาหนึ่งคือคนจบใหม่ที่ทำงานซึ่งอาจจะไม่ใช่คน คนรายได้น้อยนะเป็นคนทำงานนี่แหละแต่ว่าบ้านอยู่ไกลซึ่งเราสามารถทำ incubator ให้กับคนทำงาน หรือว่าเป็น first jobber ได้แต่ไม่ได้ให้อยู่ถาวรให้อยู่จะห้าปีเข้มแข็งแล้วออกไปแล้วคนใหม่เข้ามาอยู่ก็ได้เมืองที่ไม่ต้องเดินทางไกลแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โครงการที่จะทำต่อคือโครงการ food bank นะครับแต่ว่าเอาสิ่งที่เหลือ ที่มีเกินมาแบ่งปันให้คนที่ขาดก็อันนี้ทำร่วมมือกับพมเพื่อให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นเชื่อว่ามีโครงการจำนวนมากเลยครับที่สามารถทำได้แล้วก็ไม่ได้ใช้งบประมาณมากมายใช้เทคโนโลยีใช้เปลี่ยนทีคิดหาแนวร่วมจากภาคเอกชนซึ่งผมเชื่อว่า การร่วมมือกันทั้งสองหน่วยงานก็ได้ทำให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็มีประโยชน์กับพี่น้องโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางได้อย่างรวดเร็วครับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีที่กรุณาให้ เรามาเยี่ยมเราว่าแล้วก็จะมีโครงการ ร่วมกันซึ่งท่านเป็นคนทำงานรวดเร็วอยู่แล้วผมคิดว่าน่าจะเห็นผลได้อย่างรวดเร็วครับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ ก็หนึ่งในสิ่งที่เราเน้นนะครับก็คือการทำงานด้านคนพิการด้วยนะครับก็จะสังเกตว่าจากนี้ไปนะครับถ้าจะมีการแถลงข่าวหรือว่าการให้ข่าวในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเราก็จะมีการให้บริการทางด้านภาษามือนะครับให้กับพี่น้องคนพิการทางการได้ยินนะครับว่า ในอนาคตนะครับมีสิ่งใดๆที่เราสามารถมอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้นะครับกระทรวงพมเราก็จะดำเนินการต่อเนื่องนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าชัชชาติอีกครั้งหนึ่งที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเราในวันนี้นะครับมีการบ้านเยอะต้องทำนะครับแล้วก่อนสิ้นปีนี้เราจะเห็นการทำงาน ต้องมีรูปธรรมนะครับแล้วก็มีการบ้านฝากไว้ให้กับทั้งสองหน่วยงานเยอะแยะมากมายครับก็ต้องขอขอบคุณครับ
ถามไหม ไม่ถามโอเค
มากระทรวงพมนี่ไม่ถามเลย
ปฏิเสธ
แสดงว่า
ครบถ้วนหมดทุกอย่างเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับกระทรวงยอด
ขอบคุณนะครับ
สักครู่นะคะขออนุญาตนะคะ
ครับ ครับวันนี้ ในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านชัชชาติและท่านรองผู้ว่าและทีมงานของกทมนะครับมาร่วมกันหารือครับว่าการร่วมมือกันระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นเราจะสามารถร่วมมือกันกับทางกทมได้อย่างไรบ้างซึ่งวันนี้หลายๆปัญหานะครับในกทมเองก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าและทีมงานนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นได้มีการทำงานที่ใกล้ชิดกัน แต่ว่าจากนี้ไปครับการทำงานจะใกล้ชิดมากขึ้นแล้วก็จะมีความรวดเร็วและต่อเนื่องมากขึ้นเพราะว่าผลจากการที่เราได้พูดคุยกันเมื่อสักครู่นะครับก็ได้ข้อสรุปว่าเราจะตั้งคณะทำงานกันขึ้นมานะครับอยู่ทั้งหมดประมาณเจ็ดคณะด้วยกันนะครับจะมีคณะทำงานด้านที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งในส่วนของกระทรวงพมเองเราจะมีการเคหะแห่งชาติซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับบวกกับทางองค์การมหาชนที่กระทรวงดูแลอยู่ก็คือสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับเราจะมีคณะทำงานด้านคนพิการซึ่งก็จะอยู่ภายใต้การทำงานร่วมกันกับกรม กิจการคนพิการนะครับ แล้วก็จะมีการคณะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเรื่องขอทานนะครับและผู้ไร้บ้านซึ่งจะเป็นกระทรวงในส่วนของกระทรวงจะเป็นกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับในส่วนของคณะทำงานด้านเด็กและเยาวชนก็จะเป็นกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับส่วนคณะทำงานด้านผู้สูงอายุก็แน่นอนครับจะเป็น กรมกิจการผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็นคณะทำงานด้านสตรีนะครับและครอบครัวสถาบันครอบครัวซึ่งก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะครับซึ่งการทำงานในแต่ละด้านต้องเรียนว่า จะมีความใกล้ชิดเพราะว่าเป็นคณะทำงานนะครับไม่ใช่คณะกรรมการ แล้วก็คาดว่าภายในสิ้นอาทิตย์หน้านะครับไม่เกินอาทิตย์หน้านั้นคณะทำงานทั้งแต่ละด้านนั้นจะเสร็จสำเร็จลุล่วงกันนะครับว่าตั้งขึ้นมาเสร็จท่านผู้ว่าและตัวผมเองก็จะคอยมอนิเตอร์นะครับว่าพอ set up คณะทำงานขึ้นมาแล้วก็จะมี progress report หรือว่าการรายงานนะครับว่ามีความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับในส่วนของกระทรวงเองผมเชื่อว่า ข้อมูลต่างๆที่กทมมีนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องสามารถเชื่อมกับ database ที่กระทรวงมีได้นะครับเมื่อฐานข้อมูลของกทมและกระทรวงพมเชื่อมเข้าด้วยกันแล้วข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนไร้บ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้สูงอายุ คนพิการนะครับต่างๆเหล่านี้ข้อมูล Data เหล่านั้นก็จะแปลงมาเป็น Information ให้กับ ข้าราชการของกระทรวงพมนะครับแล้วก็ทางกทมเองได้สามารถทำงานร่วมกันเพราะว่าวันนี้มิติของ กระทรวงพมและทางกทมเองผมคิดว่ามีความใกล้เคียงกันแล้วก็สามารถ integrate หรือว่าบูรณาการการทำงานกันได้อย่างดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยด้านคนพิการนะครับด้านการดูแลเรื่องขอทานซึ่งวันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีคนร้องเรียนเข้ามาพอสมควรนะครับแต่ว่าการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นเนี่ยอย่างเช่นเรื่องขอทานอาจจะไม่ใช่เพียงแค่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และกทมเพียงอย่างเดียวอาจจะต้องมีคณะทำงานหรือว่าหน่วยงานของรัฐจากภาคอื่นเข้ามาร่วมมือกันด้วยนะครับแม้แต่เรื่องเด็กและเยาวชนนะครับสถาบันครอบครัวซึ่งวันนี้ทั้งทาง กรุงเทพมหานครและทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เองเราถือว่าเป็นภารกิจอันดับหนึ่งที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานะครับที่รุนแรงในสังคมกับการที่พ่อแม่จะใส่ใจกับลูกการที่จะสร้างสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดในครอบครัวด้วยกันเองนั้นจะเป็นบ่อเกิดแห่งการ ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาที่เราไม่อยากจะให้เกิดนะครับต้องขอขอบคุณครับท่าน ผู้ว่าชัชชาตินะครับเพราะว่าท่านมีแนวความคิดดีๆหลายอย่างมากมายนะครับแล้วก็ภายในปีนี้นะก่อนสิ้นปีนี้ก็คงจะมีกิจกรรมดีๆนะครับระหว่างกระทรวงพมนะครับแล้วก็กทมเกิดขึ้นนะครับก็วันนี้ในส่วนของในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านชัชชาติแล้วก็ทีมงานของกทมเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับเชิญท่านผู้ว่าครับ
ขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีครับแล้วก็กระทรวงพมกับกทมก็มีภารกิจที่สอดคล้องกันจำนวนมากเพราะจริงแล้วหัวใจของเราคือการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในเมืองนะ ซึ่งเป็นปัญหาหลักเลยนะปัญหาต่างๆที่เราเห็นอยู่จำนวนมากเลยปัญหาความเหลื่อมล้ำซึ่งก็เป็นหน้าที่ของทางพมโดยตรงทางกลุ่มเปราะบางก็เป็นเด็กไว้